หลวงพ่อวัดไร่ขิง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครปฐม องค์พระหล่อโดยทองสำริดในปางมารวิชัย โดดเด่นด้วยพุทธศิลป์อันวิจิตรจากสามยุคสำคัญ พระรูปผึ่งผายแบบเชียงแสน พระหัตถ์เรียวงามแบบสุโขทัย และพระพักตร์งามสง่าในแบบรัตนโกสินทร์ ประดิษฐานสง่างามบนฐานชุกชีห้าชั้น ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผลงานช่างฝีมือชั้นครู แห่งไทยล้านนาและล้านช้าง แต่สิ่งที่ทำให้หลวงพ่อวัดไร่ขิงโด่งดังไปทั่ว ไม่ใช่แค่ความงดงาม หากแต่เป็นตำนานอันลือลั่นของพระพุทธรูปห้าพี่น้องลอยน้ำ ตำนานเล่าว่าในอดีตกาลมีพระอริยบุคคลห้ารูปจากเมืองเหนือ ที่ตั้งปณิธานแน่วแน่จะช่วยเหลือสัตว์โลกให้พ้นทุกข์แม้สิ้นอายุขัยแล้ว วิญญาณทั้งห้าก็ได้สถิตอยู่ในพระพุทธรูป และล่องลอยตามแม่น้ำสายหลักลงมายังภาคกลาง ชาวบ้านผู้ศรัทธาพบเห็นต่างอัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้ ณวัดสำคัญในแต่ละพื้นที่ได้แก่ หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อโตวัดบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หลวงพ่อทอง วัดเขาตะเครา จังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อวัดบ้านแหลม วัดเพชรสมุทรวรวิหาร จังหวัดสมุทรสงคราม และสุดท้ายน้องเล็กในตำนาน หลวงพ่อวัดไร่ขิง วัดไร่ขิง จังหวัดนครปฐม แม้จะเป็นองค์น้อง แต่พลังแห่งศรัทธาที่สาธุชนมีต่อท่าน ไม่เคยน้อยหน้าองค์พี่แม้แต่น้อย ผู้คนต่างหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรและสักการะหลวงพ่อไม่ขาดสาย เชื่อกันว่าใครได้มากราบสักการะท่านด้วยใจบริสุทธิ์จะประสบความสำเร็จในชีวิต มีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยจากภัยทั้งปวง